เปิดเลยไหม ดูแป๊บยังว่าคุณไอซ์เตรียมไว้ เมย์ดองไว้เท่าไหร่ ไม่มีเลยศูนย์แบบศูนย์ ว้าว ศูนย์เลยเหรอ10 โลแรกไป ที่เผลอไม่ได้อ่ะ ที่เผลอไม่ได้เลย20 โลไป ที่เตรียมตอนนั้นไปนะที่เตรียมตอนนั้นไปนะ <laughs> วิมันมีม่วงแค่อันเดียวอ่ะใจไม่ดีเลย30 โลไป40 โลไป50 โลไป มันจะกริบเกินไปแล้วนะ <laughs> มันจะกริบเกินไปแล้วนะ60 โลไป60แล้วนะ ไป มันจะแห้งอะไรขนาดนั้นนะ <laughs> 80 โลไป มา80 โล71 72 73 74 75 76 77นึกจังอะ78เฮ้ย จะมิดตู้แล้ว 79ตัวสุดท้ายเลยเหรอ ตัวสุดท้ายได้เหรอ80เฮ้ย เราตรงตู้ไง <laughs> แต่ตรงหน้าตู้โอเค ถือว่าโอเค ได้อยู่ เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว ใจบางเวอร์